ไหนเราเรียกพิคาเดลี่เนี่ย ทางไปมี นี่เดี๋ยวต้องให้รถแวะไปรับ
บอกย่า ที่นี่คือ พระราชวังควีนอลิซาเบธนะครับ เที่ยว บรรยากาศอังกฤษ ตอนนี้ 1 องศา พอเดินไปควันออกปากเลย เดินไปควันออกปากเลย หนาวมากเย็นๆเลยครับกำลังดีสะใจมาก
นี่ยังรับไหว
นี่ด้านบนเป็นนี่เป็นอนุสาวรีย์ วิกตอเรีย
1 2 3